สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ตรงกับวันอังคารที่ 6 กรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เราจะมาวิเคราะห์โจทย์นะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งตอบอะไรทั้งสิ้น นักเรียนฟังคุณครู แล้วนักเรียนดูสไลด์ตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำถาม ตอนนี้นักเรียนปิดไมค์แล้วไม่ต้องคุยอะไรก่อนนะคะ ฟังให้เข้าใจนะคะ อย่าเพิ่งตอบ ฟังคุณครูให้เข้าใจแล้วดูสไลด์ตามไปด้วย เมื่อคุณครูถามให้นักเรียนเปิดไมค์แล้วก็ตอบคุณครูนะคะ นะคะ เราเริ่มเรียนเลยนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกอย่างเช่น ดิวเลี้ยงสุนัขไว้3ตัว สุนัขออกลูกมาอีก5ตัว ดิวเลี้ยงสุนัขทั้งหมดกี่ตัว อย่าเพิ่งตอบคุณครูยังไม่ได้ให้หาคำตอบ แต่คุณครูจะถามนักเรียนนะคะ ฟังใหม่อีกรอบให้เข้าใจนะคะ ดิวเลี้ยงสุนัขไว้3ตัว สุนัขออกลูกมาอีก5ตัว ดิวเลี้ยงสุนัขทั้งหมดกี่ตัว โจทย์ปัญหาดูนะคะ โจทย์ปัญหาโจทย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เรื่องนี้ที่คุณครูอ่านให้ฟังแล้วลูกดูนั้น มันเกี่ยวกับอะไร นะคะ โจทย์เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นเรื่องของจำนวนสุนัขที่ดิวเลี้ยงนะคะ เป็นเรื่องของจำนวนสุนัขนะคะ ที่ดิวเลี้ยง นะคะ ต่อมาโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างอะโจทย์กำหนดอะไรมาคะ เรารู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของจำนวนสุนัขที่ดิวเลี้ยง โจทย์กำหนดอะไรมาให้ โจทย์ก็กำหนดดิวเลี้ยงสุนัขไว้3ตัว สุนัขออกลูกมาอีก5ตัว นี่คือโจทย์ที่ดิวที่เขากำหนดมาให้นะคะ ต่อมาดูตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคิดด้วย โจทย์ถามอะไร ดิวเลี้ยงสุนัขไว้3ตัว สุนัขออกลูกมาอีก5ตัว ดิวเลี้ยงสุนัขทั้งหมดกี่ตัว โจทย์ถามอะไรคะ ถามว่าดิวเลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมดกี่ตัวนะ นี่คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นี่คือการวิเคราะห์โจทย์ ทีนี้นักเรียน จะใช้วิธีอะไรคิดหาคำตอบ ดิว เลี้ยงสุนัข3ตัว สุนัขออกลูกมาอีก5ตัว มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นถ้าเพิ่มขึ้นนักเรียนจะใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องวิธีการบวก นะคะ จำนวนที่เป็นคำตอบมีมากกว่าหรือน้อยกว่าเดิมที่โจทย์กำหนดให้ เมื่อกี้คุณครูพูดแล้ว มากกว่า นะคะ ถ้ามากกว่าก็เป็นการบวกนะคะ ทีนี้เรามาดูเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เขียนประโยคได้สัญลักษณ์ได้ก็คือ3บวก5เท่ากับเท่าไหร่ เราจะต้องใส่สี่เหลี่ยมนี่ประโยคสัญลักษณ์นะ ยังไม่ใส่คำตอบ แต่เมื่อวิธีทำถ้าเราทำแนวนอน3บวก5ก็ได้เท่ากับ8โดยวิธีคิดเราเอาตัวมากไว้ในใจและเอาตัวน้อยขึ้นมาแล้วก็นับต่อ3แล้วไอ้5แล้ว6 7 8นี่คือวิธีการคิดนะคะให้เอาตัวมากไว้ในใจและเอาตัวน้อยขึ้นมาแล้วนับต่อจากตัวมาก5 6 7 8นะคะให้นักเรียนคิดเองนะคะอย่าให้คนอื่นคิดให้ถ้านักเรียนไม่หัดคิดเองต่อไปนักเรียนเวลาลูกมาเรียนโรงเรียนหรือสอบลูกจะคิดเองไม่เป็นนะคะ ต่อมา ดิวเลี้ยงสุนัขทั้งหมดคำตอบที่ได้ก็คือ ใช่ถูกต้อง8ตัวนะคะทีนี้เรามาดูกระบวนการแก้โจทย์ปัญหานะคะกระบวนการแก้โจทย์ปัญหา ข้อ1เลย เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนทำความเข้าใจโจทย์ก่อนว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ ให้อะไรกับเรามั่งแล้วเรามาวางแผนงานว่าเราจะทำยังไงเมื่อวางแผนเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อโจทย์ต้องการอย่างนี้นะแล้วโจทย์กำหนดไอ้ตรงนี้ตรงนี้มาให้เรานะคะเราก็ ลงมือทำนะคะแล้วก็ดูว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะจะเป็นการบวกหรือการลบหลังจากนั้นเราก็ลงมือทำแล้วมาตรวจสอบ ว่าเราทำถูกหรือไม่นะคะ นำความรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกไปใช้ในชีวิตประจำวันสรุปเป็นแผนงานได้อย่างนี้นะคะ เวลาเราเอาไปใช้นะคะ การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหาผลบวกสิ่งของในกระเป๋าเหมือนกระเป๋านักเรียนมีอะไรมั่งอ่ะมีสมุดกี่เล่มมีหนังสือกี่เล่มนะมี อะไรกล่องดินสอด้วยใช่ไหมเรามารวมแล้วทั้งหมดได้เท่าไหร่หรือหาสิ่งของทั้งหมดที่สะสมไว้หรือหา เงินในกระเป๋าเราว่ามีอยู่เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วการหาจำนวนของสัตว์เลี้ยงเหมือนเมื่อกี้ นะคะ เราหาจำนวนของสัตว์เลี้ยงของดิวใช่ไหมคะว่าจำนวนสัตว์เลี้ยงที่ดิวเลี้ยงทั้งหมดนั้นมีอยู่เท่าไหร่นะคะ หรือจะนำไปหาในชีวิตบ้านเราว่าเรามีแมวกี่ตัวนะ แมวมันคลอดลูกกี่ตัวเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ต่อมาบอกข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนที่โจทย์ถามและบอกคำตอบ ทีนี้มาดูนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองทำอ่าน แต่ไม่ต้องลงสมุดนะคะ นักเรียนอันนี้ให้นักเรียนตอบแล้วทำนะคะ แม่ซื้อมะม่วง8ผล แม่ค้าแถมให้อีก1ผล แม่มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล นะคะ คุณครูยังไม่อยากรู้คำตอบ แต่คุณครูจะถามว่าโจทย์ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร ฟังโจทย์ใหม่อีกที แล้วก็ดูตามไปด้วยนะคะ ตามภาพสไลด์นะคะ แม่ ซื้อมะม่วง8ผล นะคะ แล้วแม่ค้าแถมให้อีก1ผล แม่มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล โจทย์นะคะ โจทย์เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรคะ เรื่องข้อนี้ เกี่ยวกับ อะไรเอ่ย เมื่อกี้เกี่ยวกับ สุนัข ตอนนี้เกี่ยวกับ จำนวนผลไม้ทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับจำนวน นะคะ จำนวน ผลไม้นะคะ จำนวนผลไม้ ทั้งหมด จำนวนผลไม้ทั้งหมดนะคะ นะ ต่อมาโจทย์กำหนดอะไรมาให้ กำหนดอะไรมาให้คะ โจทย์กำหนดอะไรคะ มะม่วงใช่ไหมคะ แม่ซื้อมะม่วงกี่ผลคะ โจทย์กำหนดว่าแม่ซื้อ มะม่วง โจทย์กำหนดว่าแม่ซื้อมะม่วงกี่ผลคะ8ผล แล้ว แม่ค้า แถมให้อีกกี่ผลคะ แถมให้อีก1ผล ใช่ไหมคะ แถมให้อีก1ผล ทีนี้โจทย์ถามอะไรล่ะ เราก็เรียงไปเลยสิลูกนะคะ ง่ายๆ เมื่อโจทย์กำหนดอันนี้มาให้แล้ว มะม่วง8ผล แล้วแม่ค้าแถมให้อีก1ผลนะคะ แม่มีมะม่วงทั้งหมด เขาอยากรู้นะคะ เขาอยากรู้ว่าแม่มีมะม่วงทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าแม่มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล แม่มี มะม่วง ทั้งหมด กี่ ผล นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะคะโจทย์ที่ถามเราใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะถ้าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องใช้วิธีการอะไรคะ ถูกต้องการบวก นะคะการบวก เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ8บวก1เท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมนะสี่เหลี่ยมนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ8บวก1ก็ได้เท่ากับ ถูกต้องค่ะ9ดังนั้นคำตอบสมเหตุสมผลหรือไม่คะ สมเหตุสมผลไหมคะ ผลบวกที่ได้คือ9ซึ่งมากกว่า อะไรคะ ผลบวก ที่ได้ คือ เท่าไหร่คะ8บวก1ก็คือ9ใช่ไหมคะมากกว่าอะไรคะ ซึ่งมากกว่าอะไรคะ ได้9ซึ่งมากกว่า8มากกว่า8และ1นะคะแสดงว่า9ทำไมคะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล นักเรียนดูนะคะ นี่คือการวิเคราะห์โจทย์ก่อนที่เราจะทำโจทย์ปัญหาเราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างแล้วเรามาวิเคราะห์ดูว่า มาต้องใช้วิธีใดในการหาโจทย์ปัญหาในแต่ละข้อนะคะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนโจทย์ก็คือแม่ซื้อมะม่วงมา8ผลแม่ค้าแถมให้อีก1ผลแม่มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล นะอ่านให้เข้าใจแล้วจึงจะทำนะคะ ไม่ใช่อ่านผ่านๆแล้วทำเลยทีนี้เรามาดู การเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ นะคะหาคำตอบ1ข้อ1นะคะอันนี้ลูกไม่ต้อง ทำลงในสมุดนะคะ อันนี้ลูกฟังคุณครูนะคะ ไม่ต้องทำในสมุด โอ มีเหรียญ5บาทในมือ1เหรียญ แล้วอีก7เหรียญอยู่ในกระเป๋า โอ มีเหรียญ5บาททั้งหมดกี่เหรียญ โจทย์ข้อนี้เขากำหนดอะไรคะ กำหนดเหรียญในมือ1เหรียญและในกระเป๋าอีก7เหรียญนะคะ เขาต้องการอยากรู้ว่าโอมีเหรียญ5บาททั้งหมดกี่เหรียญ ดังนั้นมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ทั้งหมด เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเราก็ต้องใช้วิธีบวก การเขียนประโยคสัญลักษณ์บรรทัดที่1นักเรียนดู บรรทัดที่1การเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ1บวก7เท่ากับสี่เหลี่ยม บรรทัดที่2 1บวก7เท่ากับเท่าไหร่คะ เอาตัวมากไว้ในใจแล้วเอาขึ้นมา1จาก7แล้วก็เป็นเท่าไหร่คะ8ถูกต้อง ข้อนี้ก็8ตกลงว่า O มีเหรียญทั้งหมด8เหรียญ เวลาเราตอบตอบตอบนะคะ ให้เราใช้ตัวเลขไทย8เหรียญนะคะ ต่อมาดูข้อที่2มีปลาทอดในจานอยู่3ตัว และมีปลายังไม่ได้ทอดอีก1ตัว มีปลาทั้งหมดกี่ตัว เขาต้องการทราบอะไร ทราบว่าปลาทั้งหมดน่ะมีกี่ตัว เขากำหนดอะไรมาให้คะ กำหนดปลาในจาน3ตัวที่ทอดแล้วและยังไม่ได้ทอดอีก1ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือมันต้องเพิ่มขึ้น ก็วิธีบวก เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้3บวก1เท่ากับเท่าไหร่ ใส่สี่เหลี่ยมก่อนนะคะ บรรทัดที่2วิธีทำ3บวก1ก็ได้เท่ากับจำไว้ว่าเอาตัวมากไว้ใจ เอาตัวน้อยขึ้นมาแล้วนับต่อนะคะ ได้เท่ากับ4ถูกต้องนะคะ ก็ตอบ4ในช่องตอบตอบเห็นไหมคะนะทำเป็นขั้นๆอย่างนี้นะ นักเรียนต้องอ่านอะไรให้เข้าใจก่อน อ่านโจทย์ก่อน มาดูข้อ3 A มีถุงเท้า4คู่ ซื้อมาเพิ่มอีก3คู่ A มีถุงเท้าทั้งหมดกี่คู่ โจทย์กำหนดอะไรมาให้คะ โจทย์กำหนดว่า A มีถุงเท้า4คู่ แล้วซื้อเพิ่มมาอีก4คู่ ใช่ไหมคะ โจทย์ต้องการทราบอะไร ต้องการทราบว่า A มีถุงเท้าทั้งหมดกี่คู่ ดังนั้นข้อนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะเพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องใช้วิธีการถูกต้องค่ะบวก โดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ใช่ บรรทัดที่ 1 เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 4 บวก 3 เท่ากับสี่เหลี่ยม ใช่ไหมบรรทัดที่ 2 วิธีทำ4บวก 3 เท่ากับ เอา 4 ไว้ในใจยกขึ้นตัวน้อยขึ้นมาคือ 3 นับจาก 4 3 แล้ว4แล้ว 5 6 7ถูกต้องก็ใส่เลข 7 นี่คือการบวกในแนวนอนนะคะ ตอบ 7ทีนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ ถ้าใครไม่เข้าใจถาม แสดงว่านักเรียนเข้าใจ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุด โดยเขียนวันที่ก่อน วันจันทร์วันนี้วันอะไรนะคะ วันอังคารไหมคะ <coughs> วันนี้วันอังคารที่ 6 นะคะ เดือนกรกฎาคม 2564 ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะทำแบบฝึกหัดหน้านะคะ 65 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 นักเรียนไม่ต้องทำแล้ว เพราะนักเรียนทำในสไลด์คุณครูทำให้ดูแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำข้อ 4 ถึงข้อ 8 นะคะ ลอกโจทย์ แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์บรรทัดแรก และบรรทัดที่ 2 ก็เขียนวิธีทำบรรทัดที่ 3 ตอบตอบนะคะ ต้องลอกโจทย์ทุกครั้ง การเขียนโจทย์ปัญหา นักเรียนต้องลอกโจทย์ เพราะไม่ใช่อยู่ๆ ถ้านักเรียนเขียนแต่ประโยคสัญลักษณ์มา คุณครูไม่รู้ว่าจำนวนที่นักเรียนเอามาบวกนั้นมาจากอะไร แล้วเขาต้องการทราบอะไร ดังนั้นให้นักเรียนลอกโจทย์ปัญหาก่อนนะคะ ลอกโจทย์ก่อน แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ในบรรทัดที่ 2 และก็วิธีทำบรรทัดที่ 3 ตอบตอบนะคะ เหมือนตัวอย่างในสไลด์ที่คุณครูทำให้ลูกดู แต่ให้ลูกทำข้อ 4 ถึงข้อ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 ไม่ต้องทำแล้ว เพราะคุณครูทำให้ลูกดูในสไลด์นี้แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนทำในสมุดเสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็ทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 36 ถึง 39 ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ตามตัวอย่างนะคะ เข้าใจนะคะนะขอนักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน